มาต่อกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบนะ เดี๋ยวเรามาจะทำการเชื่อมต่อบลูทูธเจ้า obdglp ตัวนี้ก็รองรับเรื่องของปลั๊ก service นะฮะ เสียบได้เลยนะฮะ ไม่ต้องไปหาปลั๊กอะไรต่างๆเลยนะ ต่อไปเราก็ไปหาโปรแกรม Car Scanner ซึ่งจะมีคู่มือไปให้ในการโหลดแอปนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ตัวนี้เมื่อเชื่อมติดปุ๊บเขาก็จะติดหน้าขึ้นมาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเชื่อมต่อ อันนี้เป็นการเชื่อมต่อเรียบร้อย แดงกับน้ำเงินกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บแสดงว่าเชื่อมต่อบลูทูธเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อทำการเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อย เราก็มาเปิดหน้าโทรศัพท์ของเรานะ เราสามารถตกแต่งแอปต่างๆพวกนี้ได้เลย เกจต่างๆพวกนี้ได้เลย จะเอาหนึ่งช่องสองช่องอะไรหกช่องอะไรก็ว่ากันไป นี่ผมแต่งไว้อยู่สามช่องกับหกช่องนะฮะ ด้านล่างสุดขวามือเห็นไหมครับ จะเป็นเรื่องของค่า เอ เอฟ เราอ่านค่าเป็นโวลต์ เมื่อเราไปเทียบตารางเราจะรู้เหมาะสำหรับสายไล่นะฮะ ไล่ไล่น้ำมัน ไล่ไฟ ไฟก็จะมีองศาไฟจุดระเบิดอยู่ อันที่สอง วัดรอบมีอะไร มี มีหลากหลายนะครับ เราสามารถปรับแต่งเองได้นะฮะ อันนี้ผมเอาเลือกเฉพาะที่ผมต้องใช้ ต่อไปเรื่องของการเคลียร์โค้ดลบโค้ด ถ้าเราต้องการที่จะดูโค้ดว่าติดโค้ดอะไรเราก็ read ไปเลยครับ กด read ไปเลย อันนี้เครื่องเขาก็จะประมวลผลละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บว่าเราติดโค้ดอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่ติดโค้ดก็จะขึ้นคำว่า no อ่า ดูไปเรื่อยๆครับ เมื่อ เอ่อ เห็นไหมฮะ ขึ้น no ถ้าเราอยากล้างใช่ไหม เราก็กดเคลียร์ไปเลย กดเคลียร์ไปให้มันล้างอีกรอบนึงก็ได้ครับ เมื่อล้างปุ๊บ อ่า เราก็กดกดกดเข้าไปตามความต้องการของเขา พอกดเสร็จเรียบร้อยก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราต่อไปเราก็จะไปกลับสู่หน้าหลัก ซึ่งหน้าหลักเนี่ยจะมีอะไรหลากหลาย จะตั้งเป็นกราฟ เป็นอะไรต่างๆเนี่ยมันได้เยอะเลยครับ อธิบายไม่หมดครับ ก็เอาแค่คร่าวๆให้ฟังก่อนแล้วกัน อันนี้คือหน้าหกหน้านะครับ มีวัดรอบ มีองศาไฟ มี เอ เอฟ มีความร้อน มีลิ้นเร่งนะต่างๆเยอะฮะ เราสามารถปรุงแต่งได้อะไรได้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง Lazada แล้วก็ Shopee หรือไม่ก็ทางเพจกล่องไฟ GLP แล้วก็เพจ GLPRACING นะฮะ โอเคครับผม สวัสดีครับ